อ่ะ
อืม
บัดนี้ก็เข้าเรื่องเข้าเล่าแล้วเนาะเปลี่ยนได้เลขงวดวันหนึ่งเข้าบ่เลขงวดวันหนึ่งน่ะ
อืม เข้าอยู่
บ่ได้มาสัมภาษณ์งวดวันหนึ่งเนาะ
เข้า
ค่ายากหลายอย่างหลายแนว
เออเข้าได้อยู่
ได้ยืนบ่
มันได้ตัวแต่ว่าได้บ่หลาย
อืม ได้บ่หลาย
เออ มันได้เครื่องเดียวพร้อม
เออแม่นอีหลีล่ะอ้าวมันเข้าหยังคือได้เครื่องเดียว
อืม อ่าศูนย์ห้า
เข้าศูนย์ห้าเนาะที่จริงว่าเพิ่นในส่วนเลขมันก็เข้ามาสุงวดอยู่แต่ว่าเพียงแต่จับคู่ให้บ่ถูกแม่นบ่
ถูก แม่น เป็นจังซั่น
เฮาเฮาจับคู่บ่ถูก
ถูก
ลักษณะเลขนี่อ่าแนวให้มามันหมายถึงว่าเลขเลขเพิ่นให้มาเป็นหลักเป็นหลักมาเนาะ
แม่น
มาจับคู่ชนกันมันก็
เฮาเฮาเลี้ยงตัวเลขให้บ่ถูก
อืมเรียงตัวบ่ถูก
แต่ว่าเลขที่ให้ไป ตั้งแต่แปดสองเจ็ดแม่นบ่
โอ้มันถึงเออมามันถึงมาแต่แปดสองเจ็ด
เออแปด แปดสองเจ็ด
อ่า
แล้วก็มันออกสองเจ็ดแม่นบ่สองเจ็ดสองแม่นบ่
อ่า อ่า
นี่ก็คือเลขเอ่อพ่อธรรมฝันแม่น
อืม
แล้วก็ยังมาออกเบิ้ลอีกเด้หลังจากเอ่อสองเจ็ดสองแล้ว
อ่า
ยังมาเอออกแปดสองเจ็ดตรงๆอีก
โอ้แปดสองเจ็ดงวดงวดนั้นก็ยังปล่อยแปดไอ้กันยังปล่อยสองเจ็ดคือเก่าอยู่
ก็แม่นเออเพราะว่าเลขมันมันมันตามมา
อืม อืม
มันบ่หนีคือเลขเลขที่พอทำฝันแล้วก็ให้แล้วเออมันออกสองตัวแล้ว มันก็ยังมาออกสามตัวอีกซ้ำทีหนึ่ง
อื ม
แล้วก็มันจะมีเลขเอ่อสี่ห้าสี่สองห้าเห็นบ่
อ่า
อืมเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นี่อ่าแล้วก็ห้าสี่หนึ่งเลขก็ยังมาเข้าตัวเก่าอยู่
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าอั้นเบิดพี่น้อง
อันเบิดติ
อืมเพิ่นอั้นเบิดบ้านเฮาแต่ว่าก็ได้อยู่งวดว่าหันเอ่อได้สามตัวคือได้สามพันนั่นเนาะ
อืมอืม เออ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 
ได้สามพันแต่ว่าได้เครื่องเดียว
พันหาตัวสั่น
ได้พันหาเพิ่นจ่ายให้เครื่องเดียว
อืมพันหาเอาก็ยังดีได้ค่าขนมกับต้มลูก
เนาะ หักค่าใช้จ่ายเฮาซื้อเพิ่นก็แทบบ่เหลือคือกันพี่น้อง
อืมอืมอืมเอา
เนาะสำหรับผู้ให้ก็เป็นจังซั่นล่ะแต่ว่าเลขก็มาจังซั่นเนาะ
อืม
อืม
งวดงวดนี้เป็นไหนในส่วนงวดนี้
งวดนี้ก็ยังบ่หนีอยู่พี่น้อง
งวดนี้ฝันไป ฝันบ่งวดนี้ฝันไป
ฝัน ฝันคือเก่า
ได้มาแล้วต้องงวดวะ
ได้มาแล้วครับ
อื
ได้มาแล้ว
ม
แต่ว่าเอาโดดโดดแล้วเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้
เอาโดดๆเลยบ่
เอาโดดโดดเลย ให้แค่สองตัวเท่านั้น
ให้สองหาง
ให้สองสองหาง หางเดียวสองตัว
อืม หางเดียวสองตัว
ให้สี่หนึ่งก็พอพี่น้อง
ให้ ให้สี่หนึ่ง
อืม
บ่ต้องกลับพร้อมหนึ่งสี่
กลับก็ได้บ่กลับก็ได้สิวิ่งก็ได้
เอ้าหมายความว่าจั่งไหนเนาะสิวิ่ง วิ่งสี่วิ่งหนึ่งสิบ่
วิ่งสี่วิ่งหนึ่ง
ให้หางเดียวล้นสิบ่
หางเดียวโลด
เลขมีเลขสองตัว
มีสองตัว
มาจับคู่ให้พร้อม
ให้พร้อม
เป็นสี่หนึ่งเลย
เป็นสี่หนึ่งเลย
วิ่งหนึ่งและวิ่งสี่
ถูก
โอ้แค่แน่นอนจังนะฝันว่าจังไหนคือได้ปล่อยเลขหนึ่งสี่หางเดียวคักแน่แต่เนาะ
ก็ฝันเห็นแม่กับลูก นี่ละ
อืมอืม
อืมแม่ยิ่งก็น้ำสี่เออเด็กน้อยก็น้ำหนึ่ง
อืม อืม
คือเก่าพี่น้องอ่าในความฝัน ช่วงนี้เลขบ่เปลี่ยนนะพี่น้องเด้อ
อื
เออ
ม
พี่น้องซื้อแบบใดตามมางวดที่แล้วก็ให้ตามงวดนี้อีก
อืมเลขเลขยังใกล้เคียงเก่าน่ะติ
เลขยังใกล้เคียงยังออกนี่วนอยู่นี่
อืม
เออเลขวนอยู่นี่พี่น้อง
งวดนี้คือแน่นอนแต่ว่า
อืม
งวดนี้ให้หางเดียวโคโลเลย
หางเดียวครับพี่น้องหางเดียว
งวดนี้ฝันจังไดคือฝันได้หางเดียวคักแน่ครับ
ฝันแม่ก็ลูกนี่ล่ะแม่อุ้มลูก
อ๋อจะยิ่งกับจีเป็นจีเล็กน้อยจีเป็นหนึ่งร้อยวันต่อไป
ถูก
อืม
ถูกเลย
แน่นอนขนาด
อ่าจังสั่นล่ะพี่น้องอ่า
อืมเอาเอาน้ำไม่กินไอ้มาจิบจังหน่อยนะบางนึงอันนั้นบางนึงยำมาพักไส้นี่ขมข้อขนาดเดี๋ยวนี้
งวดนี้คือฟันธงให้เด้อ
ฟันเลยบ่
หนึ่งสี่สี่หนึ่งพี่น้อง
หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
บ่ออกล่างก็ออกบน
บออกล่างก็ออกบนมาแน่หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะหางเดียวโคโลเลย
มาเนี่ย หางเดียวโคโลพี่น้องซื้อง่ายจ่ายคล่อง
อืม อืม
รับรองได้
มีเท่าไรจัดเข้าไป
จัดไปเลยครับ
อืมจัดเต็มไปเลย
จัดเต็มไปเลย
อืมอืมอืม
เพราะว่าเลขกันก็สิให้จังซี่เนาะ
เอาว่า อืม
ให้มาแปดสองเจ็ดพี่น้องคิดเบิ่งว่าแปดสองเจ็ดออกสองรอบ
อืม
แม่นบ่ออกสองเจ็ดสองเจ็ดสองแล้วยังมาออกแปดสองเจ็ดอีกพี่น้อง
อืม
น่าคิดเด้
น่าคิดน่าคิดน่าคิด
อ่าบัดที่นี่ก็เลยตามตัวเก่านี่แหละแล้วก็ฝัน
อืม
เอ่ออยู่ตัวเก่าบ่หนีบ่ย้าย
อืม
บ่เปลี่ยนจนกว่าพี่น้องสิถูกเลขได้เงินบ่ล่ะอืมเอางวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
พูด พูดถึงความมั่นใจงวดนี้นี่เป็นจังไดความมั่นใจเฮา
มีความมั่นใจเต็มร้อยพี่น้อง
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
หางเดียวนี่เอาไปเลย
หางเดียวเอาไปเลยครับ
ออกมาโป่งเลยบ่ออกล่างก็ออกบน
โป้งเลย อ่าบ่ต้องเอ่อไปคิดมาก
อืม
อ่าให้ปวดหัวติดไปเถอะพี่น้องตัวละสิบละเศร้าอืมเต้าใส่รถผู้ใดมีล้านนำไปเลย
อืม เออ
อืม
<laughs> เต้ารถเด้อสนะ
อืม
อืม
คือว่าเลขงวดนี้บ่มีหลายพี่น้องมีซ้ำนี่
มันมีซ้ำนั้นเนาะ
เนอมีซ้ำนี่เอา
เอาเอาโชว์เนี่ยโชว์ให้ เอฟ ซีเบิ่งเนี่ยเอามันคักๆโลดโอ้ยจะจักสีเว้าจังไดเนาะเอออืมบ่เว้าหลายใหญ่ห้างมันต่อว่าพูดพูดปามท่ามเพียงนี่
โชว์ พี่น้อง จับตามอง เออ จับจองเอาไว้พี่น้อง
มากันดึกโลดดินี่
พี่น้องเอาลอตเตอรี่ไว้นำไม่ได้
เอาลอตเตอรี่ละหมายถึงว่าเฮาแนะนำให้เขาเจ้าซื้อ
อ่า เออ สี่หนึ่ง
สนับสนุนรัฐบาลนั่นละ
เออสี่หนึ่งหนึ่งสี่ใต้ดินพร้อม
อืม
อืมป้อมใส่รถพี่น้อง
อืม
อืมเอาเงินเข้าเจ้ามาใส่ตัวเฮางวดนี้
อืมเออ
เฮาเสียมาหลายแล้วเด้
เสียมาหลายแล้วงวดนี้ให้เอาคืนซะ
เออ เพราะว่าพอทำฝันมาแล้วก็เลี้ยงเลขให้มันบ่ถูกไหม
อืม ละ
มันมันเข้าคู่โตอยู่เลขนั่น
เข้าอยู่
เข้าอยู่
อืม
แต่ว่า
เฮาเลี้ยงเลขบ่ถูก
อืมเลี้ยงเลขให้พี่น้องบ่ถูกบาดนี้บ่ต้องเลี้ยงให้มันยากละพี่น้อง
อื ม อืมอืม
มันเหลือสองตัวหนึ่ง
มันเหลือสองตัว
เออนำล้นตัว
น้ำรถเนี่ย
อืม
ดึกลงไปงัดทั้งงัดรถตัว
เออหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ฮะ
พี่น้อง
เออเอา
จับจองไว้ให้ดี
เออสำหรับสายวิ่งสายแลนเนาะสำหรับสายวิ่งสายแลนกะ
อืม อืม อืม
นี่ละวิ่งกับวิ่งสี่ครับวิ่งหนึ่งนี่ละ
ครับ
วันต่อไป
อืม
อ่า ว่าบ่เพื่อนในส่วนตัวเลขนี่คิดว่ามันน่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างมันใจบนหรือล่างหลาย
ลอตเตอรี่อันนี้พ่อท่านบ่มีความมั่นใจว่าบนหรือล่าง
โอ้
แต่ที่แน่ๆมั่นใจว่ามันออก
โอ้
มันสิมาในสองตัว
มาในสองตัวนี้
มาคู่กันพร้อม
บ่
แมน
อืม จะมาเดี๋ยวเห็นขี่รถไก่ไปว่าบ่ทันได้เลขว่าเพิ่นนี่ว่าซั่นดอก
จังว่าให้เน้นเอ่อลอตเตอรี่ไปเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอ่อเฮามีสิทธิ์ได้ฮอดรางวัลที่หนึ่งหมดเด้
อืมเออบ่ว่าละ
เอาซื้อสองตัวหนึ่งอีกสี่ตัวมันสินำก้นกันมาดอก
เออนั่น
มึงดูไก่แม่ลูกอ่อนมีแม่เดียวนึงลูกมันหลายคือหยังนี่นางยางน้ำก้นน่ะ
เออ เออ เออ
เออเลขก็บ่ได้ต่างกันพี่น้อง
เออเลขก็คือกัน
อืม มันถูกต้องอยู่แล้ว
อืม
อืมการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ
เออ อย่างน้อยๆให้มาเลขท้ายสี่หนึ่งนี่กับหนึ่งสี่นี่ให้มา
อืมก็โอเคละ
ก็โอเคแล้ว
อืม
อ่าตัวหน้าค่อยว่ากันที่หลังว่าสิเป็นอะไรลักษณะใดเห็นบ่
หาเติมเอาพี่น้อง รับรองว่าพี่น้องทั่วประเทศต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งล่ะที่ฝัน
อืม อืม
ได้เติมอีกตัวหนึ่งเอามาอ่า สมทบมาร่วมกัน
อืม
อืม
เอาแล้ววันนี้ บ่ได้ไปเฮ็ดกุฏิทางวัดซอยเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
ก็ไปอยู่ไปอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือยังรองบประมาณ
อืม
งบประมาณเฮาขาดเขินก็เลยเออ
โอ้จะ
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
จตุปัจจัยเนาะ
เออขาด
ขาดจตุปัจจัยสิมาซื้ออุปกรณ์เพื่อสิมาเฮ็ด
ปัจจัยอยู่ ครับ
ต่อไป
ครับครับ
เนาะ
ครับ
กะโจไว้ซั่งก่อน
โจไปซะก่อน
อ่าบัดมีเงินพุ่นล่ะค่อยว่ากันต่อเนาะ
แม่น
เออนั่นล่ะก็สิมีผู้ใจบุญทุนท่านเพิ่นค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปก็สิค่อยได้เฮ็ดได้สร้างไปล่ะแหม
ครับ
ได้ได้จักหลังนะฮะนี่เอาเพิ่นกุฏิ
ได้สาม
ได้สามแล้วมีพระจักรูปอยู่
พระมีสามคือกัน
พระก็มีสามโอ้ให้มาได้ครบแล้ว
แม่น อืมครับ
ขาดส่วนไหนในในส่วนขาด
ขาดเอ่อเดี๋ยวนี้ขาดไม้ฝาเชลา
ไม่ฝาเชื่อละ
เฮ็ดกุดแล้วตั้งโค้งเรียบร้อยแล้วขาดเอ่อฝาผนัง
อ่า ฝามาแอม
เออขาดไม้แอม
ไม่ฝาเชื้อราไม่แอมกุฏิ
แม่น
อืมเฮ็ดหลังไงปานใดนี่
เออ ก็เฮ็ดเอ่อบ่ใหญ่ดอกพี่น้องกับสามเมตรห้าสิบเอ่อคูณหกเมตร
สามเมตรห้าสิบ
ยาวหกเมตร
ยาวหกเมตรกุฏิยังคือที่ยาวโพดแต่หกเมตรพุ่นน่ะ
กว้างสามมันสิมีระเบียงนำแม่นบ่ล่ะโอ้มีห้องเอ่ออยู่ในในหลังเดียวนี่สิเป็นระเบียง
โอ้โอ้โอ้มีระเบียงพร้อม อืม
อ่าที่รับญาติญาติโยมมาเอ่อบูชาหรือถวายสังฆทาน
อืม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 
แล้วก็เป็นห้องเอ่อพักส้งฆ์นำ
โอ เออเลขปู่เพิ่นเข้าบ่งวดนี่
เรียกปู่กับเขาเด้
เลขปู่เข้าบ่เพราะว่า
เขา
งวดก่อนนี่บ่เข้าเนาะ
แม่น
งวดก่อนบ่เข้างวดงวดวันที่ผ่านมานี่เข้าอยู่
ก่อนก่อนมา ง งวดนี้เลขเขาหลายคนอยู่ในวัดอ่ะ
บ่อื
อืม
ม
ตาหอยก็เขา
ตาห้อยกับเขา
เออผู้ยศนี่ก็เขา
เออ
อ่าเขาเจ้าก็ได้เงินกันอยู่
ได้เงินกันอยู่เนาะ
เออเลขพระธรรมนี่ก็เขาแต่ว่าบ่ได้ทายถ้ำ
อืม อืมบ่ได้ถ่ายทำค่าค่ายากเลยบ่ได้มาถ่ายทำ
อืม เออก็เลยได้แค่นั่นแหละได้เครื่องเดียวพี่น้อง
อืม ค่ายากนำงานบวชนั่นหยังอยู่ว่าสิบวช
อ่า ซื้อเลขอ่าสามตัวเขาเจ้าเอิ้นเป็นตัวเนาะเพิ่นขายอ่าสิบสามบาทต่อหนึ่งพัน
อืม อืม
เออก็ซื้อไว้หั่นละอย่างละสามพันได้พันห้าละพี่น้อง
อืมอืมอืม
ในเท่านั้น
เออเอาก็บ่เป็นหยังได้เท่าใดก็ถือว่าวาสนาเฮามีซ้ำนั่นตัวเนาะ
อืม ครับ
เออเอาซ้ำใดก็ดีทั้งนั้นล่ะบัดนี้ก็สิรบกวนซ้ำนี้แล้วบัดนี้เนาะ
อ่า อ่า ครับครับครับอ้าวอ้าวอ้าว
เอาก็สิสรุปตัวเลขสู่ฟังว่าทำฝันแม่นงวดวันที่หนึ่ง อ่ากคหกหกครับผมเป็นเลขต่องวดนะครับซึ่งงวดนี้ก็มาเร็วเป็นพิเศษ ในส่วนของตัวเลขพอทำฟันหางเดี่ยวเลยคือสี่หนึ่ง นะครับแต่ว่าสายวิ่งสายแลนก็อย่าลืมวิ่งหนึ่งกับสี่ครับผมชอบกระจัดขัดกระพานอ่ากันทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่าวิเคราะห์ดีๆก่อนที่ลงทุนครับผมอ่าจังไรคลิปนี้ก็รบกวนพ่อธรรมเท่านี้เนาะอ่าขอบคุณพ่อธรรมหลายๆครับผมขอบคุณครับผม
ครับ ครับอ่าสาธุสาธุ